แม่พันธุ์คือคัดเลือกแล้วที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ สวยไหมเพื่อนๆ พิเศษก็คือตะเคียนทอง ตะเคียนทองพี่พรก็เริ่มออกดอกแล้วเพื่อนๆ กระถางนี้ได้สองฝัก แต่ไม่รู้ฝักจะสมบูรณ์หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวถ้าพี่พรผสมดู ถ้าไม่ติดก็จะอัพกระถาง ตอนนี้ยังไม่กล้า แต่ต้องนะคะเพื่อนนี่ตะเคียนทอง สวยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ หลังจากที่พี่พรไปวัดกลับมา แล้วแวะเข้ามาที่สวนบอน พาเพื่อนๆมาชมบอนสีสวยๆนะคะ ในสวน เพื่อนๆเพื่อนๆแปลกใจไหมว่าบอนสีพี่พรถึงจะร้อนถึงสี่สิบกว่าองศาทำไมบอนสีพี่พรถึงยังสวยอยู่ ตามมาชมกับพี่พรได้เลยนะคะกระถางนี้น้องชื่อว่าพรหมฤาษี เป็นบอนสวยมาก ก้านใบแข็งแรงด่างป้ายสวยทุกคน เป็นบอนไทยบอนเก่าบอนโบราณ ดูศิลาหุ้มทองพี่พรเพื่อนๆ ตอนนี้น้องกำลังอุ้มฝัก ฝักใหญ่มาก พี่พรก็จะตั้งเป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่ พี่พรยกยอดเขาไว้เนาะ นี่ขึ้นเต็มเพียบอ้อมกระถางเลยทุกคน สวยงามมาก เป็นแม่อุ้มฝักเป็นแม่พันธุ์ที่ก้านใบแข็งแรงใบหนา สวยเลี้ยงนอกตู้อดีตเคยเทพเคยแลนะคะ เพื่อนๆ เป็นแม่อุ้มฝัก สวยงาม ช่วงนี้บอนสีพี่พรออกดอกเยอะที่ผสมติดแล้วก็มีนะคะ กระถางนี้ก็เตรียมผสมพันธุ์นะคะ ผสมเกสรทุกคน สวยๆรัตนรุ่งเรืองพี่พรก็ผสมติดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ติดแล้วให้อยู่นอกตู้สวยๆเลย น่าเลี้ยงนะคะเพื่อนๆรัตนรุ่งเรืองนี่ถ้าใครยังไม่มี กระถางนี้ก็สวยเป็นลูกไม้นะคะเพื่อนเป็นลูกไม้บ้านพี่พร สวยฟอร์มดีฟอร์มสวยให้อยู่นอกตู้นะคะสีสันไม่ตกเลยนะเพื่อนๆ ถึงแม้อุณหภูมิจะ สี่สิบ องศา เพราะว่าอะไรทุกคน สวนพี่พรก็จะชุ่มชื่นร่มเย็น ใช้ไม้พี่เลี้ยงด้วยมุงสแลนนะคะ รัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ก็ทุกคนชุ่มฉ่ำอวบอิ่มทรัพย์เศรษฐีเพื่อนๆผสมติดแล้วทุกคน คัดสายพันธุ์สวยๆ ก้านใบแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นอุ้มแม่หรือจะเก็บเกสรตัวผู้มาผสม พี่กุลทองนี่ก็สวยนะคะเพื่อน เนี่ยต้นนี้พี่พรผสมไปเมื่อคืนนี้ทุกคน ศิลานักปราชญ์เป็นไม้สวยมาก ศิลานักปราชญ์นี่ก็เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะเพื่อนๆเป็นบอนเก่าเหมือนกัน มีหูใต้ใบ หงหยก เพื่อนๆหงหยกยังไม่ออกดอก เพชรพันล้านนะคะ ต้นนี้คือไม้พี่เลี้ยงทุกคนเนี่ย เราเลี้ยงไว้นอกจากเราได้ชมความสวยแล้วเขาก็เป็นพี่เลี้ยงบอนสี บอนสีเราก็จะ คือ balance นะคะทุกคนร้อนก็ไม่ร้อนมากหนาวก็ไม่หนาวมาก นะคะ อยู่ด้วยกัน แบบ เกื้อกูลกันนะคะเพื่อนๆ นิลพัฒน์สวยมากกำลังออกดอก มหายมยักษ์พี่พรก็ออกดอกฝักใหญ่มากนะคะมหายมยักษ์นี่เป็นบอนไทยบอนเก่าบอนโบราณ นะคะสวย กำลังออกดอก นิลพัฒน์ก็ออกดอก ต้นนี้คือเงินแสนนะคะเพื่อนเนี่ย เงินแสนออกดอกเป็นบอนใบหนาก้านใบแข็งแรงเหมือนกันเนี่ยเราสามารถผสมกลมกลืนกันได้นะคะเพื่อน ผสมเกสรเราก็จะได้มา ได้ลูกไม้หน้า ใหม่ๆสวยๆ แม่พันธุ์คือคัดเลือกแล้วที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ สวยไหมเพื่อนๆ พิเศษก็คือตะเคียนทองตะเคียนทองพี่พรก็เริ่มออกดอกแล้วเพื่อนๆกระถางนี้ได้สองฝัก แต่ไม่รู้ฝักจะสมบูรณ์หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวถ้าพี่พรผสมดูถ้าไม่ติดก็จะอัพกระถางตอนนี้ยังไม่กล้า แต่ต้องนะคะเพื่อนนี่ตะเคียนทอง สวยมาก โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่พรขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะพี่พรก็จะแบ่งปัน สาระดีๆเกี่ยวกับบอนสีมาให้ชมทุกๆวันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า